สวัสดีค่ะ ช่อง GameSenz นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับคลิป ห้า เกมแปลกใหม่ แต่ดันมีเสน่ห์ซะงั้น เคยรู้สึกไหมว่าเกมเดี๋ยวนี้มันสนุกนะ แต่มันซ้ำๆจำเจ จะยิงซอมบี้ก็มีเยอะแล้ว จะสร้างเมืองก็มีเยอะอีก หรือจะเป็น อาร์ พี จี ก็มีแบบเหมือนๆกันไปหมด แต่ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลย มีของดีมาแนะนำคลิปนี้เราเลยรวบรวม ห้า เกมที่แปลกใหม่แต่ดันมีเสน่ห์ซะงั้น มาให้เพื่อนๆ และมีเกมอะไรบ้างไปดูกันเลยเกมที่หนึ่ง Thank Goodness You're Here เกมนี้คือแค่ชื่อเกมก็ตลกแล้วปะ Thank God You Here ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคุณมานะ ฟังดูเหมือนเราเพิ่งช่วยชีวิตคนจมน้ำ แต่ความจริงเราแค่เดินเข้าไปในเมืองที่มีแต่คนแปลกๆ ไม่ใช่แค่แปลกแค่คนเดียว แต่เป็นทั้งเมือง ทุกคนตื่นมาทำตัวเหมือนดู TikTok มากเกินไปจนหลอน มี เอ็น พี ซี ที่เดินไปข้างหลังตลอดเวลาบ้างล่ะ มีคนเอาหมวกไปสวมให้รูปปั้นบ้างล่ะ หรือจะยืนคุยกับมันบ้างล่ะ แล้วตอนที่เราทำภารกิจเนี่ย คือเราทำให้คนพวกนี้นะกราฟิกเกมเนี่ยคือ art สุดๆ ลายเส้นเหมือนดูหนังการ์ตูนยุค แปดสิบ มีความมึนๆ น่ารักน่ารัก แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่มีเหตุผลใช่ไหม แต่พอเล่นจริงๆอ่ะ มันกลับมีจังหวะหนึ่งแบบ เอ้ย มันสนุกว่ะ มันเพลินว่ะ บอกเลยถ้าใครชอบเกมอะไรหลุดๆ ตลกตลกต้องชอบแน่ๆ เกมนี้สามารถเล่นผ่านแพลตฟอร์ม Steam ได้ในราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเกมที่สอง ThePluckySquire เกมนี้เป็นเกมที่โคตรน่ารัก โคตรดี โคตรงานศิลป์ เพราะว่าเกมนี้คุณจะได้เล่นเป็นอัศวินตัวน้อยในโลกนิทาน ใช่ค่ะ ในโลกนิทาน แบบในหนังสือเด็กที่เราเคยอ่านตอนอนุบาลน่ะ ตัวเกมจะเริ่มด้วยกราฟิก ทู ดี ลายเส้นคลาสสิกสุดๆ แบบวาดด้วยน้ำหมึกบนกระดาษอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆ ตัวละครเราก็กระโดดปรึ้ง ทะลุออกมาจากหนังสือจาก ทู ดี กลายเป็น ทรี ดี จากวิ่งอยู่ในกระดาษก็ออกมาวิ่งในห้องนั่งเล่น เกมนี้มันจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนมิติ แต่มันคือเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลย ฉากหนึ่งคุณจะเดินตะลุยบนหน้ากระดาษ อีกฉากหนึ่งคุณจะต้องปีนถ้วยเพื่อสู้กับบอส หรือจะวิ่งไปรอบๆโคมไฟเพื่อใช้เงาสะท้อนแก้ไขปัญหา ความครีเอทีฟให้ สิบเต็มสิบ ทุกอย่างในเกมมีลูกเล่นหมด ทั้งภาพ แสงเงา จังหวะการเล่น puzzle ในเกมก็ไม่ได้ยากเกินไป เหมือนคนออกแบบอยากให้เรารู้สึกอินกับเกมมากกว่า และที่น่ารักที่สุดของเกมนี้คือไม่มีความรุนแรง ไม่มีเลือดสาด แต่ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความน่ารักของเด็กคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองอ่ะเป็นฮีโร่ ถ้าใครชอบเกมแนวภาพสวยและฮิวใจ บอกเลยว่าเกมนี้คือเหมาะมากๆค่ะ เกมนี้สามารถเล่นผ่านแพลตฟอร์ม Steam พี เอส ไฟว์ Xbox Series ราคาบน Steam อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
I know who you are. We're the same, you and I.
We are? Yes.
เกมที่ สาม HaroldHalibut เกมนี้จะบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เกมแปลก แต่กราฟิกในเกมเนี้ยบอกได้เลยว่าแปลกเหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้ทำมาจากหุ่นดินปั้นจริงๆ ทุกฉากเลย ทุกตัวละครทุกท่าทางถ่ายเป็น frame by frame จากมือคนจริงๆ เหมือนเรากำลังควบคุมหนัง motion stop ที่หลุดมาจากภาพยนตร์ เนื้อเรื่องเราจะอยู่ในเรือดำน้ำยักษ์ที่ติดอยู่ใต้ทะเลบนจักรวาลอื่น และเราจะได้รับบทเป็นเฮโร่หนุ่มช่างเทคนิคผู้ใจดี แต่กลับมีชีวิตวนลูปอยู่ในเมือง และในเมืองนั้นคนทุกคนก็ทำเหมือนว่าเราไม่ได้ติดอยู่ที่นี่ เกมนี้จะไม่มีระบบต่อสู้ ไม่มีระบบเลือด ไม่มีระบบบอส มีแต่การคุย การสำรวจ การขยับวัตถุเล็กๆ แบบเล่นไปเล่นมาแล้วดูดูเหงาๆ ตามอารมณ์เกม อารมณ์เหมือนแบบอยากให้เราหยุดแล้วมองดีๆว่าความปกติของชีวิตจริงๆมันคืออะไร ภาพของเกมนี้สวยมาก เงาไฟจากโถง พื้นโลหะสะท้อนน้ำ ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเสพเนื้อเรื่อง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องสู้กับใคร เหมือนดูซีรีส์กินใจเรื่องนึง และที่สำคัญเนี่ยเกมนี้มันทำให้เรารู้สึกสัมผัสได้เลยว่าคนสร้างอยากจะลองอะไรใหม่ๆที่หลุดจากแนวเดิมๆ ถ้าอยากลองเกมที่แตกต่างจากเดิม แนะนำเลย เกมนี้สามารถเล่นได้ผ่านแพลตฟอร์ม Steam PlayStation และ Xbox ราคาใน Steam จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
Nate! Nate!
Nate, buddy, family meeting, let's go. Are you bringing him food again?
I, honey, not right now.
We talked about this.
Not right now, okay?
You are literally killing him with these pizzas. He,
You just want to throw him out on the street. Is that what you want?
no, I know he's thirty-five.
You want us to live on the street?
I want him to have some kind of discipline.
Well, discipline.
Nate, if you can hear my voice, I want you to come up here.
เกมที่ สี่ Baby Step คุณเคยเล่นเกมที่แค่เดินก็เป็นเรื่องยากแล้วไหม แบบเหนื่อยมากที่จะเดินอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่เดินแล้วมีกับดักนะ แต่แบบแค่เดินให้ตรงก็ยังยาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baby Step เกมที่จะทำให้เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาเรียนรู้การเดินใหม่ ใช่ คุณฟังไม่ผิด เราต้องควบคุมทุกก้าวทีละข้างเพื่อเดินตรงไปข้างหน้า และถ้าก้าวพลาดล้ม เราอาจจะต้องกลับไปเริ่มเดินใหม่ ทั้งขัดใจแล้วก็เสพติดไปพร้อมๆกัน จะขึ้นบันไดก็ต้องวางเท้าให้พอดี จะข้ามลำธารก็ต้องวางมุมขาให้แม่น ถ้าเดินพลาดนิดเดียวก็กลิ้งลงกลับไปเริ่มใหม่ แต่ความตลกของมันไม่ได้อยู่ที่แค่กลไกนะ คือตัวละครมนุษย์ที่เราเล่นน่ะ คือมัน loser สุดชีวิตชอบพูดจาจิกกัดตัวเอง เช่นแบบทำไมภูเขานี้มันสูงจัง หรือจริงๆมันไม่สูง แต่แต่แค่ฉันเตี้ยอะไรแบบนี้ มันเหมือนกำลังดูเพื่อนที่ว่างงานแต่ยังพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบงงๆ เอาเป็นว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้สนุกเพราะว่าเราเล่นเก่ง แต่มันสนุกเพราะว่าเราได้ประสบความสำเร็จจากการก้าวเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ตัวเกมยังไม่วางจำหน่าย แต่แผนที่วางไว้คือวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าคุณอยากทดลองเล่นบนแพลตฟอร์ม Steam เปิด demo ให้โหลดเล่น โอเค ถ้าเกมก่อนหน้านั้นมันดูหลุดโลกแบบอินดี้มากเกินไป เรามาดูเกมนี้กันดีกว่า เกมที่ ห้า Avowed เกมนี้คือแปลกแบบทุ่มงบบวกทีมงานใหญ่บวกมีกลิ่นของ Elder Scrolls แต่มีสไตล์เป็นของตัวเองชัดมาก ขอต้อนรับเข้าสู่เกม อาร์ พี จี Fantasy ที่บอกเลยว่าเหมือนกับเกม Oblivion กับ Skyrim ตัวเกมจะมีมุมมองเป็น First Person เราจะได้สำรวจโลกสุดแปลกที่ชื่อว่า Living Land ซึ่งมันไม่ใช่โลกแฟนตาซีแบบเก็บดอกไม้ เดินไปตัดทุ่งไม้ แต่มันคือโลกที่ทุกอย่างมีลมหายใจเองได้ มีป่าแปลกๆที่พร้อมจะตอบโต้คุณหรือก้อนหินที่มีตา สัตว์ประหลาดพูดได้ และบางพื้นที่ก็ยังใช้เวทมนต์กัดกร่อนใส่เราได้ด้วย และที่เด็ดกว่านั้นคือระบบเวทมนต์ไม่มีคลาส ไม่มีข้อจำกัด คุณจะยิงเวทมือเดียว มือซ้ายถือโล่ มือขวายิงไฟ หรือจะถือมีดคู่พร้อมลาดสายฟ้าในมือก็ได้ การต่อสู้เน้นเร็ว ดิบ สะใจ แบบแปลกใหม่ และเพลงประกอบเกมโคตรแฟนตาซี มีความเป็น experimental แบบผสมเสียงพื้นเมืองกับเวทมนต์อะไรแบบนี้ ถ้าใครเบื่อ Skyrim หรือว่ารอ Skyrim ภาคสองก็ยังไม่มาสักที เกมนี้อาจจะตอบโจทย์ และที่สำคัญเกมนี้สามารถเล่นผ่านแพลตฟอร์ม Xbox โดยการสมัคร Game Pass ได้ ซึ่งใครที่ไม่อยากเล่นผ่านแพลตฟอร์ม Xbox ก็สามารถซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Steam ได้ในราคา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท และนี่ก็คือ ห้า เกมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่โคตรแปลก ถ้าใครดูแล้วมีเกมไหนที่อยากลองเล่นหรือว่าเคยเล่นมาแล้วแล้วอยากมารีวิวให้เพื่อนๆดู ก็สามารถ Comment บอกเราได้ คลิปนี้ถ้าหากมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ